ฝึกอ่านประสมคำสระอุ เด็กๆอ่านตามครูเมย์นะคะ คุ คอควายสระอุ คออุคุ ชุ ชอช้างสระอุ ชออุชุ ดุ ดอเด็กสระอุ ดออุดุ ผุ พอพานสระอุ พออุผุ จุ จอจานสระอุ จออุจุ ตุ ตอเต่าสระอุ ตออุตุ ทุ ทอทหารสระอุ ทออุทุ วุ วอแหวนสระอุ วออุวุ ผุ ผอผึ้งสระอุ ผออุผุ ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆหยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมา แล้วชี้ไปพร้อมๆครูเมย์เลยนะคะ ชี้ไปที่ตัวแรกนะคะ บรรทัดแรกเลย คออุคุ ชออุชุ ดออุดุ ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ พออุพุ จออุจุ ตออุตุ บรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ บรรทัดที่สาม ทออุทุ วออุวุ ผออุผุ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ